ทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบนี่ล่าสุดนี่มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อืม
แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้วทางด้านของคุณศักดิ์สยามค่ะมีไข้นะอาการเนี่ยมาด้วยไข้เพราะบางคนไม่มีไข้นะแต่ว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีไข้สามสิบแปดองศาคุณหมอก็เลยแนะนำค่ะให้เดินทางมารับการรักษาแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้วก็แอดมิดแล้วเมื่อเช้าแกนนำพรรคภูมิใจไทยนะคะ
อืม
คุณศุภชัย ใจสมุทรค่ะสสบัญชีรายชื่อก็บอกว่าหลังจากที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยมีไข้สามสิบแปดองศาคุณหมอแนะนำให้ไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งซึ่งผลออกมาอย่างไรเนี่ยนะคะก็อย่างที่เรียนผู้ชมไปนะฮะว่าเนี่ยแอดมิดเรียบร้อยแล้วทีนี้ประวัติค่ะย้อนหลังไปคุณศักดิ์สยามมีประวัติใกล้ชิดกับหน้าห้องนะฮะบุคคลที่เป็นหน้าห้อง
อืม ครับ
ซึ่งคนนี้นะติดโควิด สิบเก้านอกจากนี้ก็ยังแจ้งให้สสของพรรคทุกคนไปตรวจหาเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า แล้วนะคะอย่าลืมนะคะหลายคนบอกเอ๊ะคุณคุณว่าคุณศักดิ์สยามฉีดวัคซีนต้านโควิดแล้วใช่ไหมนะ
ครับ ใช่
ฉีดแล้วนะคะสองเข็มแต่ทั้งนี้ก็ย้ำกันอีกว่าการฉีดไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่ติดแต่มันเป็นการบรรเทาอาการ
อืม ใช่ อืม
นะคะขณะที่การประชุมของคณะรัฐมนตรีเช้านี้ค่ะนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานการประชุมแต่ ต้องประชุมผ่านระบบ video conference นะคะที่ตึกบัญชาการหนึ่งท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะที่บิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมประชุมด้วยคือรูปแบบการประชุมต้องปรับแล้วล่ะนะคะให้เจอกันผ่าน
อืม
video conference เลยไม่ต้องมาแบบเจอตัวในห้องประชุมนะคะขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีรายงานค่ะว่ามีบางท่านเนี่ยก็ลาการประชุมประกอบไปด้วยคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีท่องเที่ยวคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมนะคะคุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการคุณกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์แล้วก็คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์และคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานติดภารกิจค่ะลงปฏิบัติหน้าที่นะคะที่กระบี่ทีนี้ในการกลับมาประชุมครม.ผ่าน video conference ครั้งนี้ก็เพราะว่ามีรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยนะใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงอย่างคุณศักดิ์สยามชิดชอบก็ admit เรียบร้อยแล้วนะคะยืนยันว่าติดโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า ก่อนหน้านี้เนี่ย มีการไปร่วมทำบุญก่อตั้งพรรคภูมิใจไทยค่ะมีผู้ที่ติดเชื้อมาร่วมงานด้วยจนทำให้สสพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ยงดปฏิบัติหน้าที่นะคะที่สภา สิบสี่ วัน
ครับ
แล้วก็ยังพบผู้ที่ปฏิบัติงานเนี่ยนะคะในสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมติดโควิดแล้วก็รักษาตัวอีก
อืม
คือช่วงนี้เนี่ยมันจะมีข่าวมาเป็นระลอกระลอกและส่วนใหญ่จะอยู่ในวงการสสนะคะผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่โฆษกพรรคภูมิใจไทยนะคะคุณภราดรปริศนานันทกุลบอกว่าวันนี้สสทั้งหมดจะเข้าตรวจหาโควิดนะคะที่สถาบันบำราศนราดูรและจะแจ้งให้
ครับ
ผู้สื่อข่าวนะคะที่วันนั้นคุณไปร่วมงานทำบุญพรรคคุณก็ต้องไปตรวจเชื้อด้วยนะ
อืม
เช่นเดียวกับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์และก็เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยสสบางส่วนนะคะของพรรคที่ไปร่วมงานทำบุญในวันนั้นกับพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์คุณเดชอิศนะคะขาวทองพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่นะคะคุณประมวลพงษ์ถาวราเดชทั้งหมดบอกว่าขอกักตัว สิบสี่ วันและไม่เข้าร่วมการประชุมรัฐสภาขณะที่คุณตรีนุชเทียนทองค่ะมีปรากฏว่ามีผู้ที่เข้าร่วมแสดงความยินดีที่คุณตรีนุชเนี่ยรับตำแหน่งรัฐมนตรีคนที่มาแสดงความยินดีด้วยติดโควิด
อืม
สิบเก้า จากการไปเที่ยวที่ผับทองหล่อนะแม้ว่าผลตรวจจะเป็นลบก็ขอกักตัว สิบสี่ วันนะคะคุณตรีนุชบอกขอกักตัว สิบสี่ วันนะคะขณะที่ สี่โมงเย็นวันนี้ค่ะท่านนายกมีกำหนดการไปตัดริบบิ้นเปิดให้ประชาชนเนี่ยนะได้ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาบริเวณลำตะคองชั่วคราวนะคะเพื่อรองรับการเดินทางช่วงสงกรานต์เดิมเนี่ยจะเปิด เก้า เมษายนนะคะก็เป็นการรองรับการเดินทางคาดว่าจะเริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางล่วงหน้าแล้วจุดที่จะเปิดให้ใช้เป็นทางขึ้นคือช่วงถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ หกสิบห้า จุดลงบริเวณทางต่างระดับ สี่ คิ้วนะคะระยะทางทั้งหมดคือ ยี่สิบหก กิโลเมตรใช้ได้เฉพาะรถสี่ล้อเท่านั้นนะคะรถบรรทุกมอเตอร์ไซค์ห้ามใช้เด็ดขาดและขอความร่วมมือถ้าคุณขับความเร็วแค่ ห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงห้ามจอดถ่ายรูป
อืม อืม
นะคะแล้วก็น่าจะมีรถใช้เส้นทางนี้ สี่ห้า หมื่นคันต่อวันแต่ทั้งนี้ช่วงนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดกับตัวเลขที่จะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ